สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงเช้าครับ ผมกำลังสิลงงานครับพี่น้องครับ พอดีออกมาแล้วมาเจอบรรยากาศเดิมๆพี่น้อง หิมะตกอีกแล้วครับผม สองโมงเช้าตกเป็นน้ำเลยพี่น้อง ซุมที่มันยังบ่ทันละลายก็บ่ละลายครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งครับ ครับตอนนี้เป็นเวลาสองโมงเช้านะครับ หิมะตกครับพี่น้องครับ โอ้ย ตกลงมาเป็นน้ำแล้วโทรศัพท์ผมก็สิเปียกแล้วล่ะครับ นี่สองโมงเช้าครับพี่น้องครับชมบรรยากาศครึมๆไหมมื้อนี้บรรยากาศประมาณนี้เลยครับหิมะตก น่าจะส่งท้ายแล้วครับผม เพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนกุมภาแล้วนี่ครับ ตกมาเป็นน้ำเลยพี่น้อง เดือนกุมภาแล้วครับก็สิจากนี้ไปก็สิตกบ่หลายแล้วครับพี่น้องครับ อืมกำลังสิพากันลงงานกันเด้ โอ้ยลำบากแรงเด้ เป็นทรงนี้มันมึนนะครับ นี่บรรยากาศสดๆพี่น้องครับประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะขอตัวลงงานก่อนเด้อครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวมันจะสายเพราะว่ามันสองโมงแล้วครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ